อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ของน้องฝนนะคะ
คนไหนครับ
ตั้งตั้งแต่เมื่อสามปีที่แล้วอ่ะ เดี๋ยวดู
สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้ช่างใหญ่จะมาสอนตัดผมนะครับทรงอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวให้ลูกค้าเอาแบบมาให้ดูครับ ลูกค้านะครับ เอาแบบมาจากบ้านนะ เป็นทรงบ๊อบทุยนะครับทุยกลาง แต่ว่ามีเสียงแว่วๆนะครับมาจาก ผู้ติดตามของลูกค้านะบอกว่าให้ตัดเป็นบ๊อบบ๊อบต่ำบ๊อบต่ำ นะครับก็หมายความว่ากับบ๊อบทุยต่ำนั่นแหละนะครับความทุยนะครับมีสามระดับสามเลเวลนะ ขึ้นอยู่ที่ว่าช่างนะจะเป็นคนออกแบบให้ลูกค้าไม่ใช่ลูกค้ามาสั่งช่างนะ ฟังดีๆนะ ให้ลูกค้านะครับ บอกภาพรวมเฉยๆว่าอยากได้ทรงอะไรประมาณไหนเดี๋ยวช่างเขาจะประมวลผลแล้วก็จะพิจารณาเองนะครับ ผมลูกค้าตอนนี้ที่มีปัญหาก็คือบริเวณผมส่วนหน้าเนี่ยบางนะครับ หูค่อนข้างจะโผล่นะครับเป็นเป็นหูกลางขึ้นมาแล้วเนี่ย นะครับแล้วก็อะไร ไม่มีทรงเลย เพราะฉะนั้น ดู ความทุยอะไม่มีเลยครับความทุยเหมือนไม้บรรทัดเลย ก็คืออะไร หัวแบนนั่นเอง เห็นไหมเนี่ยหัวแบนสองผมบางแต่โชคดีคือผมมีผมหยักโศกนะ นะครับช่างใหญ่จะอาศัยผมหยักโศกนะครับในการยกทุยเส้น graduation ก็ต้องต่ำๆนะสี่ห้าองศานะ ลูกค้าชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
ศศิการค่ะ
อะไรนะ
ศศิการค่ะ
ศศิการมาจากที่ไหนครับลูกค้า
บางซื่อค่ะ
อ๋อบางซื่ออ้าว สาวบางโพป่ะครับเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะบางซื่อค่ะอยู่ในกรมสรรพวุธค่ะ
ติดกับบางโพ อ๋อเมื่อกี้เนี่ยสับสนกับสาวบางโพ มามาทันอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
ทันค่ะทัน
เมื่อกี้เนี่ยสาวบางโพอันนี้บางพื้อหรือบางซื่อ
บางซื่อค่ะ
บางพื้อบางพื้อ โอเค นะครับ จะดูเราดูตีนผมหน่อย มาเราดึงมาดูตีนผมก็จะเจอทองคำนะครับ ช่างคนเดิมนะครับเขาตัดอะไร ตีนผมข้างในสั้นไว้ ผมย้อนนะครับตอนนี้ผมย้อนเป็นก้นหอยเลยเห็นไหม ย้อนเป็นก้นหอยเลย ตรวจสอบก่อนนะ วิเคราะห์เส้นผมนะครับก่อนตัด เช็คแม้กระทั่งว่ามีหูหรือเปล่านะ มันเคยเกิดเหตุการณ์เมื่อสี่สิบปีที่แล้วนะ ก็คือลูกค้าไม่มีหู เราตัดไปเอ้าเฮ้ยหูหาย ตกใจเลย ก็คือลูกค้าไม่มีหูนั่นเอง คือเพราะฉะนั้นเราต้องตรวจให้ดีนะครับว่า มันสัมพันธ์กันหมดอะทั้งศีรษะ แม้กระทั่งความสูงหน้าที่การงานการแต่งตัว นะครับ เราจะตัดยังไงให้ ลูกค้าดูแลง่ายใช่ไหมครับลูกค้า หนึ่งดูดูแลง่ายสองครับยิ่งใดยิ่งสวยยิ่งยิ่งเซ็ตยิ่งสวย นะครับเราต้องคิดแทนลูกค้านะ ผมแห้งฉีดน้ำหน่อย ผมจะแบ่งผมตัดแค่สองชั้นนะ advance นะ ผมสอน basic มา หนึ่งหมื่น คลิปแล้วนะครับ ต่อไปในปีหกแปดผมจะสอน advance นะครับ ให้พวกเธอเราวิ่งดูนะ ใครอยากจะดู basic ให้ย้อนกลับไปดูใน YouTube นะ นะครับ basic จะน้อยนะ เพราะว่างานปีหกแปดช่างใหญ่งานเยอะ หาฐานความยาวก่อนนะครับ ตัดนะครับตัดออกประมาณหนึ่งเซนนะ หนึ่งเซนนะ ใช้หวี ด้านอะไรด้านถี่ในการล็อกนะครับล็อกเส้นผมออกนะ ล็อกเพื่อไม่ให้ผมวิ่งหนีกรรไกรนั่นเองนะครับ ตัดด้านตัด center ก่อนแล้วก็มาตัดด้านซ้ายแล้วก็มาตัดเลย มาตัดด้านขวานะครับ หาฐานความยาวก่อน backhand slide ไปเลย นะครับ backhand slide ทีนี้เราจะยกทุยนะครับ ขึ้นอยู่ที่ว่าเราอ่ะจะยกทุยต่ำทุยกลางนะ เลือกเอาวันนี้ เราก็ยกสี่ห้าองศาก็พอ ผมจะเอาทุยไปถึงรัฐสภาไทยนะเดี๋ยวเกียรติกายอ่ะ ให้สสเขาเห็นด้วย ว่าอาชีพสงวนของคนไทยอ่ะ มันควรจะเปิดเสรีหรือว่าจะต้องสงวนต่อนะ ให้สสเขาไปออกกฎหมายด้วย พอยนะ สี่สิบห้าองศา ค่อยๆนะใจเย็นๆนะเห็นไหมหลังจากเรายกสี่สิบห้าองศาสไลด์ออกด้วย point cutting นะครับบริเวณผมที่มันอยู่ที่ปลายผมอ่ะ มันจะอะไร มันจะไม่กระโดดเหรอ มาพอย ยกขึ้นพอย มันเนี่ย ตรงไหนกระโดดก็พอยออก ทีนี้ก็ ลากลงมาเลยนะครับ สี่สิบห้าองศาชั้นที่สี่ชั้นที่ห้า ชั้นที่หกที่เจ็ดลากลงมาเลย เสยมาเลยเนี่ยเสยมาเลย ชั้นที่สี่ด้านซ้ายเนี่ยนะ ลากลงเลย ลากลงมา ด้านข้างนะครับด้านข้างทำยังไงดี หวีทัดหูมาเลย หวีทัดหูมานะครับ แล้วก็ตัด แล้วก็หวีข้ามหูมา หวีข้ามหูมาแล้วก็ตัด ตัดนะ ด้านข้างก็ หวีมาเลย เรียมหมดนิดนึงประมาณ ตั้งแต่หางคิ้วสไลด์ลงมา ค่อยๆ ตัดออก ยกหวีก็ได้เลย ใช้หวีช้อนขึ้นแล้วตัดเลยรัวๆไปเลย ชั้นที่สี่กรีดลงมาเลย ชั้นที่ห้าที่หกผสมมาเลย ชั้นที่เจ็ดนะ ใช้หวีด้านถี่ลากลงมาเลยตัด ตัด นะ ตัดเท่าฐานด้านหลัง หวีลงมาเลยนะครับหวีมาเลย หวีมาช่อเดียวเลยใช้เลยใช้นิ้วกลางกดให้ผมกระเดิดแล้วตัดเลย นะครับ หวีลงมาเลยเนี่ยส่วนหน้าเนี่ยเห็นไหม หวีลงมาเลยมีน้อยตัดน้อยเห็นไหมเนี่ยกลางจมูกเนี่ยนะครับตัด ไหมเนี่ยหวีลงมาเลยตัด ตัด ตัด ถ้าทรงนี้ช่างใหญ่ไม่อธิบายนะผมขอตัดสามนาทีนะเสร็จเลย สามนาทีนะต้องเสร็จนะ
แปดนาทีแล้ว
แต่ถ้าเราอธิบายด้วยนะอาจจะมีห้านาทีสิบนาทีนะ ผมบริเวณส่วนบนนะครับยกขึ้นมา ยกขึ้นมาแล้วตัดนะ ความยาวเท่าไหร่เจ็ดนิ้วนะครับตอนนี้เจ็ดนิ้ว เจ็ดนิ้วเกินเจ็ดนิ้วตัดนะครับ ยกขึ้นนะตัด ครับเดี๋ยว ผมมีน้อยยกขึ้นยกขึ้นมาเลยตัด ช่างใหญ่จะไปตัดคลิปสั้นนะครับ เอาไปลงในแฟนเพจกำเนิดซาลอนนะครับ เจ็ดนาทีนะ เอฟ ซี ช่างใหญ่ที่ติดตามตลอดจะได้ดูเต็มคลิปนะ ก็คือจะไม่มีการตัดต่อนะครับดูเต็มคลิปเลยนะครับ มาดูข้างหลังนะครับ ที่เรายกทุยนะเป็นทุยต่ำไว้เนี่ย มันเข้าล็อกไหมมันลงล็อกไหม เห็นไหมทุยต่ำต่ำต่ำ เห็นไหมเกินติ่งหูมานิดนึง นะ หนึ่งหัวแบนนะครับสองผมอยากโศกนะครับ สามจะทอยย้อน บริเวณตีนผมมันย้อนเห็นไหมเนี่ย ช่างใหญ่ก็จัดการนะตัดให้มันสั้นขึ้น เดี๋ยวเราใช้อะไร เราจะใช้เจ้า clipper นะครับ trimmer ตัวเล็กอ่ะ ในการตัดนะนี่ หวีลง ตัด จิกที่ center ก่อนนะจิกจากลงจิกแล้วลง จิกแล้วลงนะ หวีลงมา จิกลากลงนะครับ เกาๆนิดนึง นะครับ จิกลากลงจิกลากลง ลากลงจิกลากลง จิกลากลง ตัดให้สวยดูแลง่ายที่สุด นะอยู่บ้านก็ดูแลง่าย ยิ่งใดก็ยิ่งสวยนะสองเวอร์ชัน มันไม่มีอะไรหรอก ก็เหมือนกับเราตัดผมทรงนักเรียนนั่นแหละเป็นเพียงว่าผู้ใหญ่ชอบยกทุย ชอบอะไรชอบมีเชฟ ผู้ใหญ่ต้องออกงานบ่อยนะ อย่างน้อยข้างบ้านถามก็ยังดีว่าตัดที่ไหนมา สวยจังเลยได้ทุยจังเลย ตัด เอาหวีด้านขึ้นแล้วก็ตัดขึ้นมา ตัดเท่าไหร่ล่ะโอ้ยพันหนึ่งโอ้ยถอยหลังเลยแพงว่ะ ก็แล้วแต่มุมมองนะ ตัดลูกศิษย์ช่างใหญ่ก็ได้สองร้อยเยอะแยะทั่วประเทศอ่ะ จะไม่ให้อาจารย์ตัดเท่าลูกศิษย์ได้ไง อาจารย์ก็ต้องตัดแพงกว่าลูกศิษย์สิ แต่ช่างอยากจะสไลด์ผมที่ บริเวณหลังใบหูให้มันเชื่อมต่อกันนะเนี่ยตรงเนี้ย มันเกิดความหนานิดนึง ยกขึ้น ยกขึ้นแล้วก็พอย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  ดีพอยดีพอยตรงไหนหนาก็ดีพอยลึกเข้าไปหน่อย นะงดเว้นการใช้ฟันปลานะ เราใช้เทคนิคเอาเนี่ย ผมมันจะได้หนาไงหนาแบบเป็นทรง ไม่ใช่อะไรบางแบบแต่ไม่เป็นทรง หรือบาง บางเกินไปก็ไม่สวย ตรวจสอบหน้าหูหลังหูนะ นี่ ไม่ต้องสไลด์บางอะไรทั้งสิ้นเลย แต่ด้านหลังไม่หูสนิทนึงก็ดี half scissor นะ พอยพอย เอาคุณพระกพรหมอกระจกหน่อยค่ะ ยกขึ้นพอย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  พอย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  ส่องเลยค่ะส่องเลยทางนี้ค่ะ ส่องเลย
อ๋อ
ลูกค้า เห็นความทุยไหม
ค่ะ
เห็นความทุยไหมเนี่ยทุยต่ำนะ ความยาวโอเคไหม
ค่ะ
ได้ทุยแน่นอนทุยแบบไม่ต้องใดก็ทุย ก็องค์ประกอบของความทุยก็จะมีความหนาของเส้นผมข้อที่หนึ่งนะข้อที่สองเรื่องกะโหลกศีรษะข้อที่สามสำคัญมากคือเรื่องการตัดพลอย ฝีมือของช่างนะว่าจะ ยกทุยได้ไม่ได้นะ half scissor ออกนิดนึง ทั้งสไลด์ทั้ง half scissor ออก ยกขึ้น ข้างหน้าก็ผมบางก็เหลี่ยมๆนิดหน่อยพอ ช่างใหญ่วางแผนให้ตัดต่ำกว่า ตัดเสร็จให้เหลือพอดี ต่ำกว่าคิ้วเส้นหนึ่งพอ ฉีดน้ำหน่อยเราจะไดผมแล้ว วันนี้ไดยกโคนหรือว่าไดธรรมชาติครับลูกค้า
ยกโคนเลย
ถ้าไดยกโคนผมต้องใส่โฟมนะ ใส่โฟมใส่สเปรย์นะครับถึงจะอยู่
อ๋องั้นไม่เอา
ไม่เอาโอเค ไม่งั้นมันไม่อยู่ ก้มลง ผมใส่น้ำมันได้ไหม
ใช่ค่ะ
ใส่แว็กใส่น้ำมัน มาดูเทคนิคนะครับ การสไลด์ผมนะ ชื่อทรงบ๊อบ ทริก แล้วก็ ตรงนี้ผมใช้แบตเตอรี่จิกตัดตรงนะ ที่ผมจะลดลดความแข็งกระด้างด้วยการอะไร point cutting point cutting ตรงนี้สำคัญ point เสร็จแล้วจัดทรงอ่ะ รู้สึกเป็นไงบ้างครับลูกค้าตัดผมทรงนี้ไปแล้ว
ดีค่ะ
ดีดีเฉยๆเหรอ
<coughs>
เบาหัวไหม
มันเบาหัวแล้วก็ ไม่ไม่ต้องวิตกแล้วว่ามันจะงอน ยาวแล้วมันจะงอน
ครับ
มันผมมันจะงอนขึ้นมานะคะ
มันชอบบิดจากโศกถูกไหม
พอ ใช่ค่ะ
ไม่เป็นทรง
ไม่เป็นทรง
แล้วหลังจากช่างใหญ่ตัด แล้วก็เป่าแห้งให้ดูนะ รู้สึกเป็นไงบ้างเห็นภาพแล้ว
เหมือนกับที่เราต้องการเลย
ครับ ลูกค้าต้องการอะไรบ้างอะ
ก็เนี่ยต้องการต้องการที่แบบว่า ให้ผมมันทุย
ครับ
แล้วก็ไม่ให้มันมันงอนอ่ะพอยาวแล้วมันงอนมันมันไม่อยู่ทรงอ่ะผม
ครับ ครับ
อืมแล้วก็ มันถูกใจอ่ะคือตั้งใจว่าจะมาทำนานแล้วมันมันไม่ได้มาทำเพราะป่วย
ใครห้ามไว้ครับ
ไม่สบายอ่ะ ไม่มาสบายมาสองสองสามปีแล้วค่ะ
เอาเหรอ เป็นโรคอะไรครับเนี่ย
เป็น
บอกเปิดเผยได้ไหม
เป็นแผลที่กระเพาะค่ะ
แล้วรักษายังไงครับ
อ๋อ
แนวทางการรักษา
ก็รักษาอยู่สองสองปีก็ไปโรงพยาบาลค่ะอยู่โรงพยาบาลพระมงกุฎค่ะ
ครับ ผมบาดพมกุฎแล้วดีขึ้นไหม
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วฮะเมื่อก่อนน้ำหนักลดไปสิบสี่กิโลภายในเดือนเดียว
คือ ครับ โอ้โห
อ่า
เกิดจากอะไรหมอบอกถามหมอไหม
อ่าเครียดนะ
เครียดเรื่องอะไร
ทำงานอยู่กับผู้บังคับบัญชามันก็
เหรอ
มันก็
มันก็เครียด
ก็ มันก็เหนื่อย
อ๋อครับ
เหนื่อยแล้วก็
แล้วยังไม่ยังไม่เกษียณเหรอครับ
เกษียณแล้วค่ะ
อ๋อคือเราสาเหตุเกิดจาก
พอหลังหลังหลังจากเกษียณแล้วมันก็ป่วยมาตลอด
อ๋อครับ
คือมันทานอะไรไม่ได้ทานแล้วมันมันจะแสบที่กระเพาะตอนแรกก็ไม่รู้ก็มันก็น้ำหนักมันลงภายในเดือนเดียวตอนนั้นมัน เป็นไอ้โควิดมันเลเวลหนึ่งอ่ะตอนนั้นมันจะไม่มีโรงพยาบาลเอกชนเขารับอ่ะช่วงนั้น
ครับ อ๋อครับครับ
วิภาวดีอะไรเขาก็เต็มอะไรเงี้ยก็
ครับ
ย้อนกลับไปที่ตัวเองเป็นทหาร
ครับ
แล้วก็ ก็ใช้สิทธิ์อันเนี้ยเข้าเข้ารับ
ครับ
การดูแลจากจากนั้นพอดีก็
รัฐบาล
ก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้นั่นนะฮะใช้คลินิกพิเศษฮะอืม
อ๋อครับ
เพราะมันทานอะไรไม่ได้แล้วน้ำหนักมันลง
ตอนตอนนี้
เดือนหนึ่ง
รับประทานอาหารได้ปกติยัง
ไม่คือคือ เผ็ดไม่ได้คือปกติก็ไม่ทานอยู่แล้วเผ็ดเปรี้ยวเค็มหวาน คือให้ทานอ่อนๆนะคะ
เหนื่อยนะ
อืม
ก็
ทานไม่ได้
อยากจะ ฝากเตือนให้กับ เอฟ ซี ช่างใหญ่หน่อยว่า ไม่อยากจะไม่อยากจะเจอโรคนี้เราต้องทำยังไง
ต้อง หนึ่งทานอาหารให้ตรงเวลา
ครับ
ไม่เครียด
สองไม่เครียด
อ่าแล้วก็พักผ่อนให้พอ
พักผ่อนให้เพียงพอ
ฮะที่ที่ที่หมอบอกอะนะฮะ
สาม ครับครับ
แล้วก็ ไม่ไม่ ไม่กินยาแก้ปวดโดยที่ไม่ไม่ทานอาหารก่อนอะไรอย่างเงี้ยทานยาแก้ปวดตลอดอ่ะ
คือถ้า ถ้าปวดท้องหิวข้าวหรือว่ากินข้าวไม่ตรงเวลาเนี่ยจะชอบไปกินยาก่อนอาหารถูกไหม
อ่า ใช่ใช่ใช่
มันก็เลยทำให้ไปกัดกระเพาะ
ประมาณนั้นน่ะ
กระเพาะเป็นแผล
เป็นแผล
บางคนอาจจะทะลุก็ได้นะแล้วก็จะมีเลือดออก
อันนี้นี่ยังไม่ทะลุ
ยังไม่ทะลุใช่ไหมแต่ว่าปิ่มๆหรือว่าบาง
ใช่ คือตอนแรกส่องกล้องใช่ไหมคะส่องกล้องก็ยังไม่เจอ
ๆครับ
ก็ต้องเออเรียกฉีดสีนะคะฉีดสีนี่มันก็ทำให้เป็นผลกับไต
ฉีดสี อ๋อ
ตอนนี้ก็ไตก็อยู่ระยะที่สามแล้ว
ครับไตก็ไม่ค่อยดีไม่ค่อยสมบูรณ์
มันมี ประมาณนั้น
สามสี่ข้อนะครับไปเตือนกันด้วยนะ ช่างใหญ่เมื่อก่อนนะตัดผมวันละสิบยี่สิบหัวนะ สามสิบหัวก็มี ปวดท้อง
คือคือมันต้องมันต้องหาเวลาทานไม่นั่นก็ทานนมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทานทานนมหรือทานอะไรที่มันรองท้องไปก่อนคือให้มันมีอะไรย่อยอะนะคะ
ครับครับ
อ่ะอันนี้หมอบอกเองนะไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เรามาพูดเองนะ
ครับ นี่เรื่องจริงนะที่ช่างใหญ่เจอนะตัดผมทั้งวันไม่ค่อยได้กินข้าวกินปลากินข้าวไม่ตรงเวลาปวดท้องไปหาหมอ หมอไล่กลับบ้านหมอไม่ต้องคุณไม่ต้อง กินยาอะไรเลย เขาบอกให้ไปกินข้าวตรงเวลาจบ
ใช่ใช่แต่นี้เราเรา
<laughs> ยาไม่ต้องกิน
เรากินเรากินเองไงกินโดยที่หมอไม่ได้สั่งไอ้พวกกินไอ้เนี่ยค่ะ
อ๋อ
อะไรนะก็เรียกอะไรนะที่ที่มันโฆษณาไอ้ยาลดกรดอ่ะเออประมาณเนี้ย
อ๋อครับตัวดีเลย
นั่นแหละ
ระวัง
คือคือตอนแรกตัดถุงน้ำดีไปก่อนใช่ไหมคะ
อืมครับ
แล้วก็หมอให้ยามาแต่นี้เราเอาตัวอย่างยาเนี่ยไปไปซื้อเองนะ มันก็เลยทำให้เราแบบ
เดี๋ยวกินเยอะ
กินทุกวันเลยกินทุกวันกินก่อนนอน
ปวดเมื่อไหร่ก็กิน โอ้โห
กินทุกวันเลย
นี่ก็เป็น สิ่งที่ สูงสูงอายุเจอนะ
อืม
แต่ช่างใหญ่ก็เชื่อหมอนะครับก็กินข้าวตรงเวลาก็ไม่เป็นไม่ปวดท้องแล้วนะครับถ้าวันไหน
ใช่
ไม่กินข้าวตรงเวลาก็จะรู้สึก ปวดท้อง
มันจะจุกมันจะเสียดเจ็บ
อืมครับ
เจ็บท้องกินอะไรไม่ได้
ครับครับนี่ก็เป็นประโยชน์กับ เอฟ ซีช่างใหญ่เลย
แล้ว แล้วส่วนมากนะคะที่ไปเจอคนไข้ก็คือคนไข้ก็คือเป็น
ครับ
เป็นช่างทำผม อันนี้พูดเรื่องจริงนะคะ
นี่อ่ะนี่เนี่ยนี่แหละพวกเธอเตรียมตัว ช่างทำผมนะมันชอบมีปัญหาเรื่องกินข้าวไม่ตรงเวลาเพื่อนแต่กับเงิน
ใช่ใช่ค่ะ
งกงกภาษาช่างว่างกเงิน
ไม่ต้องกินกินนมหรือน้ำเต้าหู้อะไรไปก่อน
ขับรองท้องนะ
ใช่ใช่
เพื่อไม่ให้กระเพาะมันไปบีบนั่นเกินไปนะครับแล้วก็วันนี้ขอขอบคุณลูกค้าที่อนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอสอนผม YouTube นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย
ไม่รู้ลูกศิษย์จะเห็นหรือเปล่าเนี่ย
ก็ให้ลูกศิษย์มันเป็นเรื่องของ ประโยชน์นะครับสำหรับ การดำรงชีพการใช้ชีวิตในปัจจุบันนะช่างใหญ่อายุยังไม่ถึงนี้ก็ยังพูดไม่ได้ต้องให้รุ่นใหญ่นะอาวุโสนะลูกค้าที่มีประสบการณ์สูงในการเตือน เอฟซี
ใช
ช่างใหญ่และลูกศิษย์ลูกหาด้วย
่
นะครับ
ส่วนมากที่ไปเจอคนคนคนไข้ที่ไปเจอด้วยกันนะคะ
ครับ
จะถามก็คุยกันระหว่างรอหมอก็คือ
อาชีพ
เสริมสวยค่ะ อันนี้เรื่องจริงนะคะ
<laughs> ครับ
เรื่องจริง
เรื่องจริงนี่ไม่ได้เตรียมนะเป็นหน้าม้าของช่างใหญ่ปะครับเนี่ย
ไม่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 รู้จักด้วยรถเลยไปแล้วด้วย
โอเค มาลดเลยเป็นต่างหากอยากจะตัดผมทรงนี้ สำรองจองคิวมาได้ล่วงหน้า ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ ซอยพหลโยธินห้าสิบสองเขตสายไหมกทมนะครับสอนฟรีเฉพาะใน YouTube ด้ามบอกเราต่อกันด้วยวันนี้ขอบคุณครับลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย รีบรีบรีบ